ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาที่สำนักงานนะครับก็วันนี้จะให้ดูตัวอย่างอิฐนะครับที่เป็นอิฐประหยัดพลังงานสิทธิบัตรตัวใหม่เมื่อปีหกสองนะครับเมื่อปีหกสองเป็นสิทธิบัตรงานออกแบบนะครับซึ่งการประหยัดพลังงานที่ได้มามาจากการออกแบบนะครับไม่ได้มาจากวัสดุนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้เรียนไว้ว่ามันสามารถที่ต่อยอดเรื่องการเปลี่ยนการใช้วัสดุได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น หลักการของอิฐประหยัดพลังงานทั่วไปที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับ จะมีอยู่แบบเดียวคือเน้นที่วัสดุ นะครับผู้ผลิตต่างๆเนี่ยจะมุ่งคิดอย่างเดียวว่าถ้าจะประหยัดพลังงานจะเลือกวัสดุอย่างไรที่เป็นมีค่าความเป็นฉนวนความร้อนที่ดีที่สุดนะครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วัสดุที่ใช้มันจะมี มีต้นทุนหรือมีมูลค่าที่สูงพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามองข้ามไปคืออากาศ อากาศเนี่ยมีคุณสมบัติสองอย่างอย่างที่หนึ่งคือเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีมาก อย่างที่สองคือเป็นฉนวนกั้นเสียงที่ดีมาก แต่อิฐทั่วไปที่มีในโลกเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเมื่อก่ออิฐเป็นผนังแล้วเนี่ยนะครับ อากาศที่อยู่ในอิฐเนี่ยจะถูกขัง จะถูกขังนะนะฮะถูกขังด้วยวิธีอะไรด้วยวิธีการก่อด้วยวิธีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะถูกขังอยู่ในเฉพาะก้อนของมันนะครับงั้นงานดีไซน์เนี้ยเป็นงานอิฐประหยัดพลังงานที่เน้นงานดีไซน์เมื่อก่ออิฐแล้วเนี่ย อากาศจะสามารถวิ่งเข้าไปทั่วถึงกันได้ทุกแผ่นและวิ่งกันระบายไปจนถึงใต้หลังคา นะครับหลักการก็คือ เมื่ออากาศได้รับความร้อน อากาศจะทำหน้าที่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งนะเป็นตัวชะลอความร้อน และอย่างที่สอง เป็นตัวพาความร้อนออกไปด้วยนะครับอากาศเมื่อได้ความร้อนจะเกิดการขยายตัวเมื่อมันขยายตัวมันเกิดแรงดัน เมื่อเกิดแรงดันเนี่ย อากาศที่มีน้ำหนักเบาหรือ density ที่ต่ำเนี่ยมันก็จะลอยตัวเพราะฉะนั้นอากาศที่ลอยตัวคือคืออากาศที่ร้อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอากาศที่เหลืออยู่ในนี้มันก็คืออากาศที่เย็นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการนี้ ไม่มีการนำอากาศใหม่เข้านะครับเพราะอากาศเนี่ยเป็น สสารที่สามารถขยายและหดตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดแข็งของมันเพราะฉะนั้น ทริคของมันอยู่ที่ทำอย่างไรเมื่อก่อเป็นผนังแล้วจะอากาศจะไม่ถูกปิดขังอยู่ในเฉพาะอิฐของมันเท่านั้นจบ